ข้าวสารปลอดสารพิษเดือนละ 5,000 ตัน คือยอดการสั่งซื้อและตกลงการขายโดยตรงกับผู้บริโภค ผ่านระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้ง Facebook และ LINE โดยไม่ต้องถูกตัดราคาจากพ่อค้าคนกลางทำให้กลุ่มชาวนาพาสุขมีรายได้เดือนละ 250,000 บาท ถึง 400,000 บาท หลังเปิดขายข้าวผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กมาเพียง 2 ปี ภายใต้ชื่อกลุ่ม ชาวนาพาสุข
ระบบขายข้าวถ้าไอ้ผ่าน network นี่ผมว่ามันกว้างมันไปได้เร็วทั่วประเทศ แล้วมันเป็นต้นทุนมันจะต่ำฮะมันจะต่ำกว่าการทำเอาซื้อสื่อโฆษณามาอะไรต่ออะไรมา ซึ่งเราไม่มีทุน แต่เราทำอย่างนี้ทุกช่องทางที่ไปได้ทางไลน์ทาง Facebook เราก็จะไปถึงผู้บริโภคโดยตรงว่าการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต หรือทาง Facebook ทางไลน์อะไรก็ตามนะฮะณตอนนี้นะผมพยายามบอกกลุ่มผมว่าเล่นกันนะเล่นให้เป็นนะ เพราะว่ามันมีประโยชน์ มันไม่ใช่เอามาเป็นโทษตลอด มันไม่ใช่สังคมก้มหน้า ไอ้ก้มหน้าของเรามันมีประโยชน์ เราขายของได้ เราแสดงความคิดเห็นในกลุ่มเราได้ฮะเราทำให้มันมีประโยชน์ก็มีประโยชน์ ผมขายข้าวไป100 ตันก็แท็บเล็ตผมเครื่องเดียว ผมก็ขายได้แค่นั้นละ ใช่ไหมฮะมันบางทีเราต้องทันครับต้องทันในเทคโนโลยีพวกนี้นะฮะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมมะลิแดง ข้าวหอมปทุม และข้าวอีกหลากหลายสายพันธุ์คุณภาพ ส่งมาจากแปลงนาปลอดสารเคมีอย่างสิ้นเชิง ของเหล่าสมาชิกชาวนากว่า 100 คน ปลูกในพื้นที่กว่า 1,500 ไร่ กระจายอยู่ใน 4 จังหวัด ทั้งกำแพงเพชร พิษณุโลก สุโขทัย และพิจิตร เมื่อสมาชิกส่งข้าวสายพันธุ์ต่างๆ มารวมกันที่ศูนย์กลุ่มชาวนาพาสุข ก็จะถูกแบ่งบรรจุในถุงพลาสติกผ่านระบบสูญญากาศเพื่อคงคุณภาพข้าว ก่อนจะบรรจุข้าวคุณภาพปลอดสารพิษใส่กล่องไปรษณีย์จัดส่งตามที่อยู่ของลูกค้าที่แจ้งมาทางโปรแกรมแชท
มันดีไหมคือมันดีคือหนึ่งเราไม่มีเคมีในนาเลย เราไม่ยอมให้เคมีเข้ามาในนา ถ้าเราตรวจเช็คในกลุ่ม ถ้ามีสารเคมีในนานะครับ เราก็จะมีการตัดออกจากกลุ่มทันที เพราะเรายอมไม่ได้นะครับ คือพวกถ้าเกิดว่าเขามาอย่างนั้นตรงเนี้ยใส่แอบใส่เคมีอะไรต่ออะไร ซึ่งเราตรวจเช็คเจอเนี่ยเราจะตัดออกจากกลุ่มฮะ
เพราะเป็นข้าวปลอดสารพิษจากแปลงเกษตรอินทรีย์ เป็นข้าวคุณภาพ ทำให้เป็นที่ต้องการของตลาด ทำให้สมาชิกกลุ่มชาวนาพาสุขกว่า 100 คน ประสบความสำเร็จในการผลิตข้าวคุณภาพ ขายได้ราคาสูงถึงตันละ 50,000 บาท ต่างจากข้าวทั่วไปที่ขายเพียงตันละ 7,000 บาท และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี จากการจำหน่ายข้าวคุณภาพผ่านทางระบบโซเชียลเน็ตเวิร์ก สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาไทยให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ชีวิตที่ดีทั้งสุขภาพและรายได้ที่มั่นคง ทีมข่าว5หน้า1 รายงาน